ในสมัยนั้นนี่พระตำหนักภูพิง สร้างเสร็จใหม่ๆนะฮะพี่อยู่ท่านก็เสด็จขึ้นไปประทับแรมที่นั่น ก็พอดีช่วงที่ใกล้ๆกับวันปีใหม่ก็มีรับสั่งให้นักดนตรีอส ขึ้นไปด้วย ก็เป็นช่วงที่สมเด็จย่าเนี่ยท่านเสด็จขึ้นไปทางภาคเหนือเหมือนกันนะฮะแล้วก็ เสด็จขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์นะฮะ สมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีใครพิชิตเลยดอยอินทนนท์เนี่ย แล้วก็พระองค์ท่านก็ขึ้นไปจนกระทั่งในที่สุดพระองค์ท่านก็ได้ไปพิชิตดอยอินทนนท์เป็นพระองค์แรก พี่หัวท่านก็ทรงดีพระทัยมากนะฮะก็พอทราบข่าวว่าพิชิตได้แล้วเนี่ย ในวันที่จะเสด็จลงมาจากดอยอินทนนท์เพื่อจะมายัง ภูพิงเนี่ยนะฮะ ก็พี่หัวก็โปรดเกล้าให้นักดนตรีอสเนี่ยบอกเราจัดขบวน ไปรับเสด็จกันที่ตรงโค้งที่เป็นที่ตั้งของกองรักษาการของตำรวจโค้งขึ้นมาเนี่ย เราก็เล่นเป็น marching band ลงมานะฮะมาถึงตรงนั้น แล้วก็มารอรับเสด็จ พอเสด็จถึงเนี่ยเราก็บรรเลงกันตรงนั้นเลยรับเสด็จอยู่ตรงนั้น แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวท่านก็เข้าไป ส่งแสดงความยินดีกับสมเด็จย่า